เอาอีกแล้วพี่น้อง ต้มก๋วยจั๊บอีกแล้วครับเนี่ย อือหือ นี่โอ้ ถ้วยใหญ่เลยมาเนี่ย เครื่องเน้นๆจุๆคือเก่าพี่น้อง นี่เครื่อง ใส่เครื่องก่อนนะครับ หมูยออุบลนะครับพี่น้อง ใส่หมูยออุบล นี่ ก็จะเป็น ข้อไก่นะครับ นี่ ตัวนี้ ตีนไก่พี่น้อง อืม จุๆเน้นๆเลย นี่ เลือดไก่นะครับ ใส่เลือดนะพี่น้องนะ โอ้ยถ้วยใหญ่อีหลีนะมันนี่ เครื่องเน้นๆจุๆเลย ตัวนี้จะเป็นหมูบดนะครับใส่หมูบดลงไป โอ้โห น่ากินขนาดพี่น้อง อืม โรยหอม หอมใส่นะครับ ต้มกินง่ายๆนะพี่น้องมาเนี่ย ต้มกินอยู่บ้านนะครับ โรยพริกไทยเข้าไป พริกไทยป่น หอม มื้อนี้ได้กากหมู มานำนะครับ น้ำปลา ปรุงกินสูตร หนุ่มอ้วนพี่น้อง น้ำส้มนะครับ หน่อย หนุ่มอ้วนมากิน รสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับก๋วยจั๊บก็ได้พี่น้อง น้ำตาล ผู้ใดมักแบบใดก็ปรุงตามใจชอบเด้อพี่น้องนะครับ นี่บ่ตายตัวนะพี่น้องเนาะ แซ่บ นี่ที่เด็ดของเพิ่น พริกเผานะครับพริกเผาพี่น้อง พริกเผา เผาสาวกุญแจ โอ้หอม นี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อนุญาตคนเอาพี่น้องไปไปแซ่บๆกันครับนี่ กราบสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมาพบพ่อในวันนี้แซ่บ อีกคือเก่านะครับพี่น้องเป็นเมนูเส้นอีกแล้วพี่น้องเป็นก๋วยจั๊บอุบลเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ในก๋วยจั๊บอุบลเครื่องแน่นๆนะครับก๋วยจั๊บอุบลจีนไก่แต่ว่าที่สำที่เด็ดพี่น้องมื้อนี้ โรยกากหมูนะ จะเป็นโรยกากหมูนะพี่น้องโอ้ สุดเท่านั้นนะครับนี่ มามาพี่น้องมา อืมนี่ เบิ่งโอ้ เครื่องเน้นๆเลย อือหือ อืม โอ้เผ็ดเปรี้ยวหวานเลยพี่น้อง แซ่บนะครับ อื้อหือ อืม แซ่บขนาดเลยพี่น้อง อืม อืมตีนไก่เปื่อยๆ เมนูมักพี่น้อง เมนูโปรด กินเท่าใดก็แซ่บนะครับ อืม อืม จัดก่อนยังไงเนี่ย อื้อหือ ตีนไก่แบบเปื่อย อื้อหือ ทีเด็ดเลยพี่น้อง ที่เส้น สุดยอดคักเลย ใบโหระพาบ้านพี่น้องหอมๆเลย อืม แซ่บพี่น้องกากหมู เอาเส้นมามันเย็นแน่นะพี่น้อง อืม ในเมื่อที่วันฝนตกพี่น้อง เฮ็ดกินง่ายๆครับ ก๋วยจั๊บอุบล อื้อหือผักพี่น้อง สุดยอดเลย อืม หนุ่มอ้วนจึงต้มเฮิงโผดพี่น้อง เส้นเส้นมันเละนะครับ เอาไปแซ่บครับ มันจะเถ่าพี่น้อง อืม หวาน แซ่บ ใส่ไข่มะนำอยู่ฟองหนึ่ง ดิ อืม ไข่แดง จ้ำๆเลยพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกนะครับ <laughs> กินอยู่เทิงบ้านนะพี่น้อง อื้อหือ คักอีหลีพี่น้อง อื้อหือ เกิดจากขนาดเลย พริกเผา ซาวกระแตโอ้คักพี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ อืม อื้อหือ แบบเปื่อยพี่น้องข้อไก่ อืมเรียบร้อยพี่น้อง แซ่บครับ โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง ก๋วยจั๊บอุบลนะ อืม ต้มเย็นๆแซ่บๆนะพี่น้อง มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับ กับเมนูมื้อนี้มื้อฝนตกพี่น้อง <laughs> ได้นั่งกินอยู่เทิงบ้าน โอ้ยต้ม แต่ว่าหนุ่มอ้วนต้มโดนโพดอยู่พี่น้องเส้นมันอยากเละแต่ว่าครับ ใส่เครื่องแน่นๆปรุง รสชาติหนุ่มอ้วนมากนะพี่น้องเนาะเผ็ดเปรี้ยวหวานโอ้ยคักสุดยอดแซ่บนะหนุ่มอ้วนขอขอบคุณขอบคุณนะครับ ทุกการรับชมทุกการติดตามนะครับหนุ่มอ้วนกินบ่คองบ่งามหรือว่าผิดพลาดประการใดหนุ่มอ้วนขอโทษขออภัยเด้อครับแต่เบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มอ้วนนี่แซ่บจะพาพี่พาน้องเขากินหยังหรือว่าเฮ็ดหยังนะครับฝากในเด้อครับฝากพี่น้องนะครับถ้ามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหนุ่มอ้วนนี่แซ่บได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้หนุ่มอ้วนนี่แซ่บขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ